สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp มาแนะนำวิธีการ convert เครื่องธรรมดานะครับที่เป็น Physical Notebook นะครับ ไปเป็น VMware นะครับ ในวิดีโอนี้อาจจะภาพอาจจะไม่ได้ชัดนะครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายจากตัวกล้องมือถือนะครับ ปกติจะอัดจากตัวโปรแกรมในหน้าจอคอมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง ตัวโปรแกรมนะครับ VMware Converter นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเข้าไปค้นหาในเว็บ Mindphp หรือว่าค้นหาทาง Google เป็น VMware Converter ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้ไว้สำหรับแปลงตัวเครื่องที่เป็น พี ซี Notebook หรือ VM ด้วยกันเองเนี่ยไปยัง VM เครื่องอื่นได้นะครับ คุณสมบัติก็เรียกว่าทำได้หลากหลายเลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวไฟล์ VMware Converter มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดับเบิลคลิกกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ยอมรับการติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมชื่อเต็มๆของมันก็คือ VMware vCenter Converter นะครับ แล้วก็ Standard Alone นะครับอันนี้ก็คือติดตั้งแล้วก็ใช้งานบนตัวเครื่องนะครับ ระหว่างรอการติดตั้งนะครับ เรามาดูสเปคของเครื่องนี้กันไปพลางๆนะครับ เครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กเก่านะครับ อายุน่าจะ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยลงเป็น Windows เจ็ด อยู่นะครับโปรเซสเซอร์ก็จะเป็น Intel Core ทู Duo นะครับ เรียกว่าเก่ามากๆนะครับ แล้วก็ RAM เป็น สี่ กิกนะครับ เป็น Windows สิบ Pro นะครับ อันนี้เข้าสู่หน้าจอติดตั้งนะครับ ก็กด next ได้เลย อันนี้ก็กดยอมรับเงื่อนไขในการติดตั้งนะครับ กดยอมรับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กำหนดโฟลเดอร์ที่ต้องการติดตั้งนะครับ กด next ได้เลย ขั้นตอนนี้จะมีอยู่สอง option ให้เลือกนะครับ จะเป็น Local install นะครับ หรือเป็น Client Server install นะครับสำหรับการ convert เครื่องที่เป็นเครื่อง พี ซี ที่เป็น Physical นะครับ หรือเป็น โน้ตบุ๊กเนี่ย ก็เลือกแค่ตัวแรกก็พอนะครับสำหรับใครที่ต้องการ convert ข้ามเครื่องนะครับ เป็นลักษณะ Client Server ก็คือ เออใช้เครื่องเราเป็นตัวกลางในการ convert จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกเป็นอันที่สองนะครับ แต่สำหรับวิดีโอนี้ก็คือตั้งใจเพื่อที่จะแนะนำการ convert เฉพาะ Local ขึ้นไปเป็น Vm นะครับ เพราะงั้นก็เลยจะเลือกเป็นตัว Local install นะครับ ก็กด next ได้เลย อันนี้ก็ระบบถามว่าต้องการจะจอยทีม Customer Experience ไหมนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ครั้งเดียวก็ไม่ต้องจอยก็ได้นะครับ แล้วก็กด next ได้เลย อันนี้เราก็กด install ก็รอตัวติดตั้งทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราก็ต้องมาเช็คเรื่องของ Network นะครับว่า Network ใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ปล่อยโปรแกรมทำการติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครมีสายแลนนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวสายแลนนะครับ เพราะว่าความเร็วของตัวแลนเนี่ยมันจะเร็วกว่าตัว Wi-Fi นะครับ หรือแม้แต่จะตั้งใช้ Wi-Fi ห้าจี ก็ยังช้ากว่าสายแลนนะครับ อันนี้เราก็รอจนมันทำงานเสร็จนะครับ อันนี้ผมก็ต่อสายแลนเรียบร้อยนะครับ โอเค ไฟล์ติดตั้งก็เสร็จพอดีนะครับ อันนี้เราก็เปิด ตัวโปรแกรม VMware Converter ขึ้นมาเลยครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ VMware Converter นะครับ เมนูก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ เหมือนที่บอกก็คือตัวรายละเอียดของตัวโปรแกรมเนี่ย เพราะว่าตะกี้เราเลือก ที่เป็นการ convert จาก local ขึ้นใน Vm เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น การตั้งค่าหรือการใช้งานต่างๆ มันก็จะมีฟีเจอร์น้อยนะครับ ให้เราคลิกมาที่ convert machine นะครับ ตรงนี้หมายความว่าเราจะ convert เครื่องของเราเนี่ยไปยังเครื่อง VMware ที่เป็นเครื่อง host นะครับ อันนี้เราก็เลือกเป็น local นะครับ this local machine อ่าอันนี้คือ source นะครับ ต่อไปเรา next ไปที่ next step นะครับ next step มันก็จะให้เรากำหนดในส่วนของ destination นะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เจ้าตัว VMware Converter นะครับ ก็กำลังค้นรายละเอียดของตัวเครื่องซอสของเรานะครับ ก็คือเครื่องที่เราเลือกตะกี้นะครับ ว่ามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างตามที่เราเข้าไปดูมานะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราเลือกนะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับที่เราจะ convert ไปนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นตัว VMware นะครับ Infrastructure เป็น Virtual Machine ทีนี้ส่วนสำคัญตรงนี้ก็คือเรากรอกรายละเอียดของ VMware ESXi ที่เป็นเครื่อง host ของเรานะครับ อันนี้ย้ำก็คือเป็นเครื่อง host นะครับ อันนี้ผมกรอกรายละเอียดนะครับ กรอกรายละเอียด User Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งตัว VMware ESXi ที่เป็นเครื่อง host นะครับ สามารถดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่แนะนำเรื่องของการติดตั้งตัว VMware ESXi แปดจุดศูนย์ นะครับ บน Dell Server ที สี่สิบ นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้กับตัวเครื่องรุ่นอื่นๆนะครับ หลังจากที่เรานำข้อมูลจากเครื่องนั้นมากรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็กด next ได้เลย โอเค ตรงนี้หน้าจอจะขึ้นเรื่องของ notice ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เรื่องของตัว Secure เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็น เอส เอส แอล Certificate นะครับ ก็ให้เรากด ignore ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ระบบจะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ สังเกตจากตรงไหน สังเกตจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเครื่อง Vm ที่อยู่บน ESXi แปดจุดศูนย์ นะครับ ส่วนตัวเครื่องใหม่ของเรา มันจะ default ตั้งชื่อให้เป็นตัวตามเครื่องเดิมนะครับ ESXi ศูนย์สี่ พี ซี นะครับ แล้วก็เรากด next ได้เลย ตรงนี้มันจะบอกว่า โอเค source มาจาก local นะครับ destination ก็คือปลายทางจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดห้าสี่ นะครับ อันนี้เราก็กด next หลังจากเรากด next แล้วเนี่ย ทางปลายทางนะครับ จะให้เราเลือก data store นะครับ data store ก็คือพื้นที่ที่เราจะไว้เก็บข้อมูลตัว Vm ของเรานะครับ จากที่เราแปลงจาก Physical ไปเป็น Vm ว่าเราอยากจะเก็บใน hard disk ลูกไหนของตัวเครื่อง host นะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บไว้ที่ตัว Data Store หนึ่ง นะครับ แล้วก็ประเภทก็กำหนดเป็นของ Data Store หนึ่งเนี่ย ประเภทมันก็จะถูกกำหนดเป็น Vm เอฟ เอส หก อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวเวอร์ชันตาม default เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราสามารถกด next ได้เลย หลังจากกด next นะครับ ตัวนี้ก็จะ summary มาให้นะครับว่าโอเคในเครื่องของเราเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีตัว drive C นะครับ จะดึงไปแค่ หนึ่งร้อย D เท่าไหร่ E เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ หรือใครต้องการที่จะแก้ไขนะครับ อาจจะไม่เอาบางบางก้อนไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเปิดดูแล้ว ตัวนี้เราไม่ได้ใช้อ่าอย่าง drive E เนี่ยเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ เราไม่ได้ใช้หรือได D ก็เป็นพื้นที่ว่างๆ เราไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องติ๊ก เพื่อที่จะให้ระบบเอาขึ้นไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ผมจะติ๊กออกไปสักไดหนึ่งนะครับ ประหยัดพื้นที่ใน Vm นะครับ เพราะงั้นพื้นที่ที่จะใช้ใน Data Store มันก็จะจะน้อยลง หรือเราต้องการจะแก้ไขรายละเอียดอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามา Edit แล้วก็แก้ไขได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คลิก next ได้เลย สำหรับใครที่ไม่ต้องการแก้ไขก็ไม่ต้องเข้ามาหน้านี้นะครับ ไม่ต้องเข้าหน้า Edit ก็สามารถคลิก next ต่อไปได้เลย หลังจากเราคลิก next นะครับ มันก็จะ summary มาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว host นะครับ hardware version อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันของตัวฝั่งของทาง host นะครับ Physical Memory เท่าไหร่ Socket เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราใช้ตาม default ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มแรมทีหลังได้นะครับ อย่างแรมตอนนี้ตอนนี้กำหนดไว้แค่สองกิกนะครับ มัน default ไว้ให้เราแค่สองกิก เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มทีหลังนะครับ เวลาใช้งานเดี๋ยวจะได้ใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็กด finish ได้เลย ขั้นตอนตรงนี้ก็ระบบก็จะถูกสร้างขึ้นมาในตัวฝั่ง Vm แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกล้องของทางฝั่ง Vm กันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า Vm นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น com ศูนย์ศูนย์สี่ pc นะครับ แล้วก็ disk space สองร้อย กว่านะครับ อันนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆตะกี้นะครับ ก็แสดงว่าเดี๋ยวมันกำลังเตรียมพร้อมนะครับสำหรับรันนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งตัว Physical อีกรอบหนึ่งนะครับ ทางฝั่ง Physical ตอนนี้ก็คือ มันจะเข้าอยู่ใน task งานของมันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน task งาน ตอนนี้กำลังทำอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้การรอก็ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คือความเร็วของ hard disk นะครับ สอง ก็คือความเร็วของ Network ที่ใช้ในการ transfer ระหว่างตัวเครื่อง Local กับตัว VMware ESXi ที่เป็นเครื่อง host นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานนะครับ ก็แนะนำว่า ให้เสียบแบตให้เต็มนะครับ หรือถ้าใครมีสำรองไฟก็เสียบสำรองไฟรอไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะใช้เวลา สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือ หก ชั่วโมงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวฝั่งของ host บ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือฝั่งของตัว host นะครับ เรามาลองดูมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ลองดู network นะครับ เพื่อเช็คว่ามันทำงานจริงไหมนะครับ อ่าอันนี้ตะกี้ network เริ่มมีการขยับแล้วเห็นไหมครับตัวนี้ แต่ไฟล์ข้อมูลจริงๆ ยังไม่ได้ถูกส่งมานะครับ มันน่าจะไปรวบรวมพวกการ zip ไฟล์ การสแกนไฟล์เพื่อแปลงมาเป็นตัว Vm นะครับ โอเค เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพักหน้าจอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ระหว่างรอนะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่อง Vm กันต่อนะครับ หลังจากที่ตัว Converter นะครับ มันมาสร้าง Vm ตามเครื่องที่เรากำหนดที่จะแปลงเข้ามาจากตัว Physical นะครับ ก็คือจะอยู่ในเครื่องนี้ เราสามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดการสร้างได้เลยนะครับ ตัว Memory ที่มันสร้างมาให้นะครับ ที่มันจองไว้ให้ก็คือจะอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับตะกี้ที่เราเห็นจากฝั่งนู้นเป็นแค่สองนะจริงๆก็คือเป็น สองจุดเก้า ก็เกือบๆเต็มตาม Memory ที่มันต้องใช้นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่ามันจะมีอยู่ สี่ แล้วก็ตัวรายละเอียดของ ซี พี ยู นะครับ มันจะสร้างขึ้นมาจะขอใช้ ซี พี ยู ไป สอง core นะส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ตามที่เห็นในหน้าจอนี้เลย ถ้าเกิดเรา convert เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงทีหลังได้โดยกดที่เมนู edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนค่าพวกนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนภายหลังได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอมันทำงานจนเสร็จนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเค จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่งได้มา สามเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อันนี้ก็ประมาณเวลาทั้งหมดก็ประมาณ สาม ชั่วโมง หก นาทีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาเวลาทำอย่างอื่นได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำงานอะไรไม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ convert เครื่องอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะ add convert ได้นะครับ มันจะกำหนด task ในการทำงานเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอันนี้เราก็ปล่อยให้มันทำงานนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากมันทำงานเสร็จนะครับ หลังจากรอจน complete แล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตัว VMware ESXi Host Client นะครับ โดยการพิมพ์ ไอ พี เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แต่ตามตัวอย่างนี้นะครับ ตอนแรกจะมีการ error ขึ้นนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีการมีปัญหาเรื่องของ Network นะครับ เพราะงั้นก็พยายามเช็ค Network เหมือนที่แจ้งไว้ตั้งตอนต้นว่าพยายามใช้ตัวสาย LAN แทน Wi-Fi นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ speed มันก็จะดีกว่า แล้วก็ความเสถียรมันก็จะเยอะกว่านะครับ อันนี้ถ้าเกิดมัน error เราก็ มาติดตามดูว่ามัน Error ตรงช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียด Error นะครับ วิธีก็คือให้เราสร้างใหม่นะครับ สร้างตามวิธีเดิมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ลองรอดูมันทำงานนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือต้องวิเคราะห์ปัญหาด้วยนะครับว่า ปัญหาตัว Error เนี่ยมาจากปัญหาของส่วนไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้มีการ Error ได้ก็คือเรื่องของพวกโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเวลาเราจะใช้ตัว Converter นะครับ แนะนำให้ปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับหนึ่งก็คือมันจะช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น สอง ก็คือตัวสแกนไวรัสก็จะ ไม่เข้ามาขัดขวาง ขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ โอเค หลังจากที่ complete แล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ไปที่เครื่อง ESXi host ของเรานะครับ อันนี้ผมพิมพ์ ไอ พี เข้ามานะครับ แล้วก็กรอก user password นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาใน ESXi host นะครับ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ไปที่ตัว virtual machine นะครับ เราจะเห็นว่า virtual machine ของเราเนี่ยจะมีตัว OS เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น คอม ศูนย์สี่ pc นะครับ ตัวนี้เรากดเข้ามาเลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ตัวรายละเอียดตรงนี้ก็จะมีตัว detail ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ ก็แนะนำก็คือ ให้เปลี่ยนตัวเพิ่มแรมเข้ามานะครับ ตรงนี้ ซี พี ยู เป็นสอง core อยู่แล้วนะครับ แรม ปกติเครื่องเก่าจะใช้อยู่ที่ สี่ นะครับ แต่ว่าตัว Convert มันจับมาให้แค่ สองจุดเก้า นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น สี่ นะครับ หรือใครต้องการที่จะใช้แรมมากกว่านี้ก็เปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเพิ่มได้ภายหลังนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็รอจน complete ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็มากด power on นะครับ หลังจากกด power on นะครับ เราสามารถที่จะเปิดดูตัว OS ของเราได้ที่ Terminal ตัวนี้เลยนะครับ หรือเราจะขยายเต็มจอแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะขยายเต็มจอ เครื่องก็กำลังบูตเข้า Windows ที่เรา convert มาจากตัว Physical นะครับ อันนี้จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว Disk Hard Disk ของเรา ความเร็วในการอ่าน Hard Disk ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ระบบตัว Windows ที่ Start ขึ้นมานะครับ ก็กำลังเช็คพวก device ต่างๆนะครับ ว่ามัน compatible กับตัว OS ของเราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าไอ้ที่ตัว Converter มันทำให้เนี่ย มันเลือกตัว device ที่ compatible กับตัว Windows รุ่นเก่าของเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เป็น ready แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ process ของการเปิด Windows นะครับ การเปิดเครื่องครั้งแรกหลังจากที่ convert มานะครับ อาจจะใช้เวลานานกว่าการเปิดปกตินะครับ อันนี้ก็ต้องรอจนมันทำงานเสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังโหลดเข้าหน้าจอล็อกอินของเครื่องแล้วนะครับ เวลาจริงๆที่ใช้ในการเปิดเครื่องครั้งแรกตอนนี้ใช้ไปประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ยัง ไม่ได้เข้าหน้าจอหลังล็อกอินนะครับ อันนี้ก็ต้องรอกันจนเสร็จนะครับ โอเคนะครับ หน้าจอรวมก็ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีได้นะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ หน้าของ Windows ปกติ เหมือนกับเครื่องหลักของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสวิตช์กลับมาดูเครื่องหลักก่อนที่เราจะ convert มาอยู่ใน Vm นะ อันนี้ตอนนี้คือเรากำลังอยู่ผ่าน เบราว์เซอร์นะครับ อันนี้พอดีเป็นเครื่องเก่านะครับ จะมีแจ้งเตือนเรื่องของ แฟลชนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวตัวหลักของมันนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็น Physical เห็นไหมครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกันเรียกว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แค่อยู่ในรูปแบบของตัว Vm ครับ อยู่ในรูปแบบของ Physical นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Job นี้ของเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ Convert Physical จากโน้ตบุ๊กมาอยู่ในรูปของ Vm นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของ Mindphp มีอะไรดีๆเกี่ยวกับ VMware Server แล้วก็เรื่องของ Programming มาฝาก อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ